ข่าวด่วนโดนัลด์ทรัมป์ประกาศ ตรวจสอบวีซ่า ห้าสิบห้า ล้านคนทั่วโลก ใครทำผิดกฎอาจโดนยกเลิกวีซ่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ วันนี้อ้อมมีข่าวใหญ่จากทางสหรัฐอเมริกา โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการสั่งตรวจสอบผู้ถือวีซ่าสหรัฐจำนวนกว่า ห้าสิบห้า ล้านคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่านักเรียน หรือวีซ่าประเภทอื่นๆ ถ้าหากพบว่ามีการทำผิดกฎ วีซ่าอาจจะถูกเพิกถอนทันที หรืออาจถูกส่งตัวกลับประเทศค่ะ การตรวจสอบนี้เรียกว่า continuous vetting คือการตรวจสอบแบบต่อเนื่อง ทั้งคนที่อยู่ในอเมริกาเอง หรือว่าคนที่อยู่นอกประเทศด้วยค่ะ เช่น หากมีการอยู่เกินกำหนด หรือว่าทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาต หรือว่าเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม มีโอกาสถูกเพิกถอนวีซ่าได้ค่ะ ตั้งแต่ที่ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดี มีการเพิกถอนวีซ่ามากกว่า สอง เท่าแล้วนะคะ โดยเฉพาะวีซ่านักเรียน และก็วีซ่าแลกเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเราในฐานะผู้สมัครวีซ่า หรือแม้แต่นักเดินทางที่ได้รับวีซ่าเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการตรวจสอบกฎเกณฑ์ของวีซ่า และก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดค่ะ หากใครสนใจผู้ช่วยในบริการด้านวีซ่า การแปลเอกสารรับรองนิติกร การทำวีซ่าให้แฟนชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นวีซ่าเกษียณวีซ่าติดตามภรรยา การจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทย ปรึกษา TST Services ได้เลยนะคะ อ้อมและทีมยินดีดูแลทุกท่าน เพราะทุกการเดินทางสำคัญสำหรับเราค่ะ